เด็กลูกเด็กเด็กมาเอาถ่านนะลูกถ่านหมดลูก
เจ้าผามี่มานี่หน่อย ฉันไม่รู้ฉันจะทำยังไงดีนี่ผ่านมา2 วันแล้วนะ ฉันก็เบื่ออีกแล้ว เธอช่วยบอกหน่อยว่าฉันต้องทำยังไงดี ไปหลอกชาวบ้านสิ เธอพูดได้ ฉันไม่หลอกชาวบ้านแล้วกัน ช่วยด้วยช่วยด้วยหมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ช่วยด้วยมาแล้วมาแล้ววิ่งมาแล้ว โอ้ย ชาวบ้านหมู่บ้านนี้เป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่ามีดาวกระจายด้วย นี่ถ้าหนูวิ่งครบ3 รอบนี่หนูเผาแกะได้นะลูกนะ โอ้จะเผาแกะได้แล้ว
ก็ไม่รู้สินะว่ามันหายไปไหน
ก็ไม่รู้สินะ
2 วันผ่านไป
สอง นี่ มันเป็นหมาป่าหรือเป็นชะนีเนี่ยมันเดินคู่ตลอดเวลาเลย ต้นไม้ โอ้ตายแล้ว
และแล้วต้นไม้ก็ออกมา
ต้นไม้ก็ออกมา เงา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  เงาเงา เงา
และแล้วต้นไม้ก็เต้นอารมณ์ไม่ดี
เงา
เกินสักที อารมณ์มัน
นิสัยไม่ดี
ออกมาอย่างอื่นมันมาเกิน
ต้นไม้มีอารมณ์ด้วยเหรอ เงาเข้าไปแล้วต้นไม้
โอ้ยเจ้า เบนนี่มาเล่นกับฉันหน่อยสิ มาเลยมาเลย ฉันน่ะมีหญ้าให้เธอกินด้วยนะ
และแล้วหมาป่าก็ออกมา
ไหนหมาป่าอยู่ไหน เฮ้ยหมาป่า เอ้า เฮ้ยแกไปไหน หมาป่าตายแล้วเหรอโอ้โดนตีตายแล้ว
และแล้วหมาป่าก็ออกมา
หมาป่ามาโอ้โอ้โอ้
และก้อนหิน
ก้อนหินก็มา โอ้
โอ้โห แปลกนะก้อนหินกับต้นไม้แถวนี้มันเคลื่อนที่ได้ด้วย อะไรเนี่ย
น้องเคยเห็นสังเปา นี่ ใครก็ได้เอาไอ้ตัวข้างหลังไปเก็บที
อยากให้หมาป่ามันกินช้างตัวนี้จังเลย
หมาป่ามา ว้าว ว้าว
และแล้วหมาป่าที่ชื่อวินนี่ก็ขึ้นไปทับ
หมาชื่อลิลลี่ หมาป่าชื่อลิลลี่มันน่ากลัวมากลูก หมาไหนลิลลี่ ลิลลี่ วินนี่โอ้หมาป่าชื่อวินนี่ลูกเอ้ย เป็นใครใครก็กลัวลูกเอ้า หมา
และก้อนหินก็หนีไป
ก้อนหินหนีหมาป่า โอ้ เงา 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 ต้นไม้สองต้นนี้มันน่าตัดทิ้งจริงๆ
หมาป่าที่กำลังหิวโหยก็หาอาหารกินอยู่
ก็หาคุยตามถังขยะอยู่ ก็เจอปลากระป๋องมั่งเปลือกไข่ที่ทำเมื่อกี้บ้างเจอเศษผัดกะเพราไก่บ้างเอากินไปเรื่อยเอา ว่าง ว่าง ว่าง
แล้วหมาป่าก็จู่โจมหาแกะ
หมาป่าจู่โจม
หมาป่าจู่โจมหาแกะแล้ว
นี่มันวิ่งหรือมันเดินเนี่ย
โอ้โห แกะนี้หมาป่าสองขาแต่หมาป่ามีสี่ขา
สี่ขาวิ่งไม่ทัน
โอ้โห โอ้โห
และแล้วแกะก็กินหมาป่าซะ
ไว้หมาป่าขย้ำแกะเงี้ยว เงี้ยว เงี้ยว
ดู เห็นเสื้อส้มไหม นี่กำลังเป็นลูกหมาอยู่ ยังไม่โตเต็มที่ยังเป็นลูกหมาอยู่ หมาฝาแฝด
และแกะก็ตายลาบ
แกะ และแล้วแกะก็ตาย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you และแล้วก็จัดงานวันเกิดให้กับแกะที่ตาย
วันเกิดแกแล้ว
เอ้ามันตาย โอ้ จะเกิดกับด้วย
บ๊ายบาย
แก่ตายบายบาย แล้วหนูกลัวอะไรลูกกลัวก้อนหินเลยลูก
ค่ะข้อคิดนะคะ คือเราไม่ควรโกหกผู้อื่นนะคะ เพราะมันผิดศีลข้อ อะไร
แกตายแล้วขายไม่ได้ เพราะอะไร
ค่ะขอบคุณ
และแล้วต้นไม้ก็กลายเป็นชะนีไป
ต้นไม้กลายเป็นชะนีไป นี่มันเรื่องอะไรวะเนี่ย
ครับขอเสียงตบมือ โอ้โห
ครับ